ผู้หญิงคนนี้เหลือเวลาเพียง สิบห้านาฬิกาวินาทีในการตาย ตอนนั้นเองที่เธอถูกคนอื่นยิงตาย วินาทีที่กระสุนทะลุผ่านร่างกาย เวลาจู่ๆหยุด ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เวลานี้เยมบานปรากฏ บอกพาเธอไปที่ลำธารสีทอง แต่ก่อนที่จากไป เธอมี สิบห้านาฬิกาวินาทีสุดท้ายเพื่อการแก้แค้น สิบห้านาฬิกาวินาที คุณต้องตามหาฆาตกรตัวจริง วางแผนแก้แค้นและทำให้สำเร็จ จะทำมันได้อย่างไรหรอ แต่เธอทำใจไม่ได้ ตัวเองกำลังอยู่ดีๆ ด้วยเหตุผลใดต้องเจอข้อนี้ด้วย เพราะงั้นเธอจึงตัดสินใจท้าทายขีดจำกัดนี้ โชคดีที่ สิบห้านาฬิกาวินาทีนี้ผู้หญิงคนนั้นสามารถเริ่มและหยุดโดยพลการได้ ขั้นตอนแรก ต้องหันหัวเพื่อดูว่าใครคือฆาตกร เริ่ม หยุด เหลืออีก สิบสี่นาฬิกาวินาที แต่เธอกลับหันกลับล้มเหลว เพราะเวลาเริ่มต้นขึ้น ความเจ็บปวดก็กลับคืนมาทันที เธอต้องทนกับความเจ็บปวดแสนสาหัส ตัดสินใจลองอีกครั้ง เริ่ม หยุด ครั้งนี้ผู้หญิงทำสำเร็จ วินาทีที่เห็นฆาตกร เธอกลัวอย่างมาก แล้วเป็นลูกสาวของลูกค้าขีดกลางเตียวนา แม่ของเตียวนาป่วยทางจิต ต้องกินยาตรงเวลาเพื่อบรรเทาอาการ และผู้หญิงคนนี้คือแพทย์ของเธอ เพราะอาการป่วยของแม่เตียวนาไม่มีอาการดีขึ้น ผู้หญิงคนนั้นเพิ่มปริมาณยาให้กับแก แต่หลังจากนั้นไม่นาน แม่ก็ฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยาฆ่าแมลง หญิงสาวคาดเดา เดี๋ยวนาคิดว่าว่าเธอสั่งยามากเกินไป ไม่เพียงไม่รักษาอาการป่วยของแม่ได้ กลับทำให้ความเจ็บปวดของแกเพิ่มขึ้น เพราะงั้นนั่นเป็นเหตุผลที่แกฆ่าตัวตาย ดังนั้นเตียวนาจึงมาเพื่อแก้แค้น แต่ผู้หญิงเองก็รู้ว่าเธอไม่มีอะไรต้องละอาย ถ้าตายแบบนี้ก็ไม่ยุติธรรมเกินไป ดังนั้นเธอจึงต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้อย่างคุ้มค่า เธอฆ่าฉัน
私の命を奪っといて、
ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอลงได้เรื่องนี้กฎหมาย
このままみすみす逃がすわけにはいかない。
เธอมองไปรอบๆหนึ่งครั้ง ในใจมีแผนการที่พิถีพิถัน เริ่ม หยุด ขั้นแรกให้โค้งยาผงลงบนโต๊ะ ด้วยวิธีนี้ตราบที่เตียวนาเข้ามา เธอจะทิ้งรอยเท้าไว้ ตำรวจจะหาตัวฆาตกรได้ เริ่ม หยุด เธอเขียนชื่อเตียวนาลงบนโต๊ะ แต่มันชัดเจนเกินไปแล้ว เตียวนาเข้าไปจะพบได้อย่างแน่นอน แต่นี่เป็นจุดประสงค์ของผู้หญิงอย่างแม่นยำ เริ่ม หยุด เธอทำปากกาในมือตก ราวกับว่าถ้าเตียวนาต้องการแก้ชื่อ ทำได้แค่ใช้ปากกาอื่นได้เท่านั้น และตำรวจจะตรวจจับรอยปากกาได้ง่ายมาก แต่แผนง่ายๆแบบนั้น มันง่ายมากที่ถูกเตียวนาที่จะมองทะลุผ่าน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะจุดประสงค์ที่แท้จริงของผู้หญิงคือต้องการชีวิตเตียวนา ยังไงฉันก็ต้องตาย
こっちはどうせ死ぬんだから。
แต่ฉันตายอย่างไร้ค่าไม่ได้
ただで死んでたまるもんですか。
เริ่ม ผู้หญิงเสียบดอกไม้สองดอกเข้ากับปลั๊กไฟ ตราบใดที่เธอปล่อยมือ ดอกไม้ที่มีน้ำจะสัมผัสกับน้ำบนโต๊ะ ในสถานการณ์แบบนี้ ตราบใดที่เตี๋ยวนาอยากแก้ชื่อตัวเอง ต้องย้ายดอกไม้บนโต๊ะ ด้วยวิธีนี้เธอจะสัมผัสน้ำบนโต๊ะ แต่น้ำบนโต๊ะเท่านั้นที่จะถูกไฟช็อตไม่ได้ เพราะงั้นต้องทำอย่างนี้ เริ่ม หยุด ทำแบบนี้ น้ำบนโต๊ะและน้ำบนพื้นดิน เพียงพอที่จะทำให้เตียวนาถูกไฟฟ้าดูดตาย แผนนี้ดูเหมือนจะไร้ที่ติ แม้ยมบาลก็ต้องชื่นชม แต่ยมบาลสามารถมองผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ เวรกรรมระหว่างคนสองคนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น คราวนี้คนผู้หญิงถึงจำได้ วันนั้นเธอไปจ่ายยาให้แม่ของเตียวนา เมื่อเธอกลับมา พบยานอมหลับในกระเป๋าหายไปไหนไม่รู้ เธอสงสัยว่าแม่ของเตียวนาเอาไป ดังนั้นเธอจึงกลับไปที่บ้านของเตียวนา ทันใดนั้นเห็นยานอมหลับอยู่ในลิ้นชัก ในเวลาเดียวกัน เธอยังเห็นเจตจำนงของแม่เตียวนา จากภายในพิธีกรรม ผู้หญิงได้รับรู้ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เธอรีบเอายานอมหลับคืนกลับ ฉากนี้ก็ถูกเตียวนาจับได้ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เคยบอกความจริงกับเตียวนา แต่หาข้ออ้างไม่พูดถึงมัน เพราะเธอกลัวว่าถ้าสิ่งนี้ถูกเปิดเผย เธอจะถูกดำเนินคดีข้อหาควบคุมยาไม่ดี แม่ใช้ยานอมหลับฆ่าตัวตายไม่ได้ ในที่สุดก็เปลี่ยนมาดื่มยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าตัวตาย แต่เตี่ยวนาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกับยา แล้วทำให้แม่เสียชีวิต และนี่คือแรงจูงใจที่แท้จริงที่เตี่ยวนาฆ่าผู้หญิงคนนี้ แต่สร้างความเข้าใจผิดนี้ขึ้นมา ผู้หญิงก็ต้องมีความรับผิดชอบ เธอจึงตัดสินใจถอยไปก้าวหนึ่ง เริ่ม หยุด เธอดึงดอกไม้ออก ดังนั้นแม้ว่าเอกิออนาวจะถูกไฟฟ้าดูด เธอก็ไม่ตาย นี่คือสัมปทานที่ใหญ่ที่สุดของเธอ เวลายังเหลือแค่ห้านาฬิกาวินาที ผู้หญิงที่ตั้งใจจะใช้ครั้งสุดท้ายของเธอ ทิ้งร่องรอยเบาะแสให้ตำรวจ แต่ในเวลานี้ปัญหาก็เกิดขึ้น เริ่ม นักฆ่าหญิงอีกนัด ปรากฏว่าเตี๋ยวนาเห็นผู้หญิงคนนั้นหันศีรษะมาหาเธอ คิดว่าเธอต้องการโต้กลับเลยยิงเพิ่มอีกนัด อย่างนั้นชีวิตของหญิงสาวเหลือเพียง ศูนย์จุดหก วินาที ช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ เธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ยมบาลบอกให้เธอยอมแพ้ แต่ผู้หญิงคนนั้นทำใจไม่ได้ เธอต้องทำให้เตี๋ยวนารู้ความจริง ผู้หญิงคนนั้นเห็นเจตจำนงอยู่บนพื้น รู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเธอ เริ่ม และเช่นนั้นคนผู้หญิงก็ตาย ไม่รู้ว่าผู้หญิงทำอะไรก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เตรียมเข้าไปดู มองไปที่เตี๋ยวนาที่ประตู แล้วดูกับดักที่ผู้หญิงวางไว้อีกครั้งยมทูตหัวเราะอย่างประหลาด ขอให้เธอโชคดี
幸運を。
เธอเห็นแป้งตรงพื้น เดี๋ยวนาอาจกลัวจะทิ้งรอยเท้า ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนรองเท้าแตะและเข้าไปข้างใน ไม่นานเธอก็เห็นชื่อของตัวเอง เธอกำลังจะหยิบปากกามาแก้ชื่อ ทันใดนั้นเธอก็พบว่าปากกาไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ปากกาเดียวกัน แท้จริงเธอได้เห็นผ่านอุบายของผู้หญิงคนนั้นแล้ว เธอจึงพบปากกาที่หญิงคนนั้นโยนทิ้งไป เตรียมเขียนใหม่ทับลงไป ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่ผู้หญิงคาดเดา เธอถูกไฟช็อต รอให้เตียวนาฟื้นขึ้นมา ได้ยินเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านนอก เธอรีบแก้ไขชื่อบนโต๊ะ เตรียมตัวออกเดินทาง เห็นผู้หญิงถือจดหมายในมือ เธอคิดว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญ รีบเอาจดหมายและหนีออกจากที่เกิดเหตุ เมื่อเธอเปิดจดหมาย เพิ่งรู้ว่านี่คือจดหมายจากแม่ อีกอย่างเนื้อหาของพินัยกรรมทำให้เธอกลัวอย่างมาก จริงแล้วที่ผ่านมา แม่รู้สึกตัวเองเป็นที่รบกวนลูกสาว แกปฏิเสธการกินยา ดังนั้นอาการจึงแย่ลงเรื่อยๆ แกอยากฆ่าตัวตาย จึงขโมยยาอมหลับจากกระเป๋าของผู้หญิง แต่คิดว่าถ้าตัวเองตายไปแล้ว ปล่อยให้ลูกสาวอยู่คนเดียวต้องทำยังไง เธอจึงเปลี่ยนวิตามินของเตี๋ยวนาเป็นยาอมหลับ ตั้งใจจะพาลูกสาวไปจากโลกนี้ แต่เจตจำนงถูกค้นพบโดยผู้หญิง เธอเปลี่ยนยาอมหลับในกล่อง หลังจากนั้นแม่ก็เปลี่ยนไปดื่มยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าตัวตายทันที แต่เช่นนั้น คนที่เตี๋ยวนาฆ่าคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตตัวเอง เตี๋ยวนารู้ความจริงแล้วเสียใจอย่างสุดซึ้ง คุกเข่าลงบนพื้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด และสิ่งที่รอเธออยู่คือการลงโทษตามกฎหมาย เพราะหลังจากที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ค้นพบแผ่นกระดาษที่มีชื่อของเตี๋ยวนา และนี่คือสิ่งที่ยมทูตทำ แม้ว่าจะขัดกับพระประสงค์ของพระเจ้า
冥土の土産に。
แต่ฉันยังให้ของขวัญคุณจากนรก
サービスです。